เฮ้ยบอส toilet หลุด มิวอิง โอเค มิวอิง โหไม่กระเตื้องเลย
เอ้ยเดี๋ยว มัน20 วิแล้วทำไมตัวนี้มันยังไม่จบจี อ๋อนี่ไงมันมาแล้วมันมาแล้วดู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 เฮ้ย30,000
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยังโหด เฮ้ยโหดจัด30,000
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อะไรมา
ไอ้นกไงไอ้นกยังโหดอ่ะเนี่ยเดี๋ยวรอดูมาทีเดียวตายเลย
เฮ้ยมีนกเหรอ
เออดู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 มันมาทีเดียวตายเลย ดูดู
โอ้โห
ตาย
โหดจัดเลย เฮ้ยตัวอะไรลงมา เอาไอ้นี่เหรอ
ไอ้ตัวใหม่อ่ะเพิ่งได้มาเลย
อ๋อเนี่ยเหรอ
อืม
อ๋อแล้วมันทำ damage ปะ มันทำ damage ปะ
ก็นกไง
แล้วตัวมันเองทำ damage ปะ
ไม่ทำ
อ๋อมันเหมือนคล้ายๆ engineer นะ
อืม ปุ่มแตก
เฮ้ยนกกำลังโหดเลย เฮ้ยแต่ด่าน Halloween โคตรยาวเลย ยาวจริง ด่านฮาโลวีน ไม่ skip ก่อนเลย โหดเกินเราอะทีมเรานี่แหละโหดมาก
Auto skip ก็ไหวชัวร์
ใช่ เอา future ไปเอา future ไป เอาหลับเหรอ เออ โหนกโอ้โห โอ้โห นกไปอย่างโหด แต่ไม่รอด อันนี้ก็ลบมิวอิงออก และเดี๋ยวจะวาง godly เอ้ย ก่อนวาง godly เอาอันนี้ก่อนซานต้า แล้วก็ซานต้าอีกตัว
ต้องรีบ auto แล้วตอนนี้
เออ
เดี๋ยวเล่นไม่ทัน
ใช่ โอเค โอ้ up นี่ยัง up ไอ้นี่ยัง up ไอ้นี่ยัง
ต้องไม่ up แล้ว
up แล้วเหรอเต็มปะ
กลายเป็น60,000
โอ้โหนกเหรอ
อืม
เออนกเหมือนเดิมนกเหมือนเดิม
แต่กลายเป็น60,000แล้ว
โคตร โคตรเยอะ
เสร็จแล้วเป็น100,000
ฮะ
อืม
โอเคเดี๋ยววาง godly
ชื่อโหดจะโหดเกินอ่ะ
มาดิ godly โอเค วางไป godly ช่วงนี้ก็ไหวแบบไหวมากเลยนะ ใช่ไหมเจ
ไหวคิวครับน้อง
<laughs> หูนกไปอย่างเร็วอะ แต่ก็โดนการ์ด toilet ฆ่าทิ้งตาย เดี๋ยวรอ อัพ พี่ไททันทีวีแมน อัปเกรด godly ก่อน
กำลังจะอัพนกให้เป็นแสนได้ละ
โหดมากเลยอะ
แล้วก็ cooldown 5 วิเองอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่ช่วยดู
5 วิแล้วนกออกมา
100,000
ใครมาอัพเลย
อัพได้แล้วนกตัน
นกตันแล้วเหรอ
100,000 5 วิอ่ะ
ไหนไหน
เอามาดูมาดูมาดูหนึ่ง
โห 60,000เอ้ยนี่เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้มัน300,000
ฮะ
นี่มัน300,000เมื่อกี้
อะไร300,000
เมื่อกี้มันออกไป300,000
ฮะ
5 ที
มัน30,000
จะสอบบ่ายสองแล้ว
มันสาม
ก็อีก5 นาทีไง ถึงเลข 11
ต้องไปสอบใช่ไหม
หูนกโคตรโหด อัพ godly ไหนไหน
เนี่ย5 วิใหม่อะ
ไหนไหนไหนข้างหลังเหรอ
นกจังโหด
ไอตัวนี้เหรอ
นกเล่นโหดไม่สนลูกใคร
เออแสน โคตรเยอะเลย แล้วทำไม Cameraman แค่เนี้ยมันโหดมาก และ Engineer เท่าไหร่อะ
ฮะ
Engineer เฮ้ยเฮ้ยมันหลุด ไป